ไข่ทอดไข่โอ้ยหิวเข่าเว้ย เอา ไข่ห่ออย่างก็ไม่ได้ขี่เลยวันนี้ โอ้ยติดมือเลยไข่มันนี่ไหมโอ้ยล้างก็บากกันนะ โอ้ยนะ จังซี่ละเอา โอ้ยขี่ไก่ขี่ไก่ โอ้ยเว้ย ไข่คือตกน้ำมาเนี่ย โอ้ย ยังไงเนาะเนาะโอ้ย จังไหนเนาะ เขาก็หิวว่าสิทอดไข่กิน เมียกับเมียย่างไปซื้อไข่ก็โดน ดันมาตกน้ำเพียงไหนเนาะสิลงไปเก็บก็บ่ได้สิลงไปก็บ่ได้ว่ายน้ำก็บ่เป็น เมื่อยชีวิตกูชีวิตขี่ไล่ๆขี่ให้แล้วก็บ่แล้วย่างซุ่มซ่ามอีกเนาะกูก็ได้ มัดมัดเออ เอาจังไดดีวะ ไข่เอ้ย ไข่ อุ้ย มันยังนี่ไข่นี่
โอ้ยเทวดานี่เห็นบ่ดิเห็นเทวดาบ่ดิ
แม่นดิ
เทวดาจะอ่านบ่ออกดิ้
โอ ยเที่ยวเลย
โอ้ยจะบาด
มัน
มึงไม่เฮ็ดหยังกูนี้บอกผู้ให้หลวง
ขน่อยเฮ็ดไข่เฮียตกน้ำ
มีหยังให้เทวดาช่วยบ่
อยากได้ไข่ผม
อยากได้ใคร
แม่น
โอ้ ฟาดเกิดมาเนี่ยหยอกเทียบกัน
บ่
<laughs> พวกกูขายแต่ก่อนสิเอาใครเฮ็ดหน้าก่อนบ่
บอกคือแต่เนาะจักบาทจะรอดเทวดา
<laughs> รู้ว่าเจ้าหิว
ครับผม ยังว่าหิวเขากันหิว
เทวดาเดียวตนชาติ
อืม
เอาจังซี่ซะเดี๋ยวเทวดาที่งมไข่ให้
โอ้ยสาธุเด้อเอาให้ได้เด้อหน่อย
หิวคักติ
หิวหลายครับ
รอคำหนึ่งเด้อเดี๋ยวเทวดางมคำหนึ่งเด้อ
เงินก็บ่มีแล้วหมดเงินแล้ว
โอ้ย
ซื้อไข่มาเด็ดหกหน่วย
สมหนา <laughs> ชีวิตมึงเนาะผู้ให้ยังบ่พอบ่มีเงินอีก
ที่เผาทานขายแล้ว กินเขาแล้วก็สิไปเผาทาน
เขารอเข้าหนึ่งรอเข้าหนึ่งเทวดาไปก่อนเด้อเดี๋ยวงมใหม่เด้อ
สาธุสาธุยังบุญยังคุณเด้อพี่น้องเลย เอ้า ไข่น้อยนอกไข่เนาะ เอ้า
ดีใคร ได้มาแล้ว
มันบ่แม่นไข่ผมนี่
เอากับไข่ตัวตัวนี้นี่กลมๆก็เอิ้นไข่ตัวเนี่ย
บ่บ่บ่ไข่ผมไข่ธรรมดา
นะอันนี้มันไข่ยัง
ไข่ธรรมดาเสียมาทอดกินมันไข่ทองคำตัวนี้ไหม
ไข่ทองคำที่ <laughs> ไข่ทองคำไม่ดี เออไข่ทองคำก็รับไปโลดเออเทวดาเอามาให้เอาไปขายก็ได้
เออ มันบ่แม่นหรอกไข่ทองบ่แม่น
เอากันนี้ตัวไข่นี่นี่ที่ว่าไข่นี่โอ้
โอ้ยธรรมดา เจ้ามันโมเมนต์ไข่ผม
อืมบ่เห็นเทวดาตั้งตัวแล้วข้าขวบเลย ครับ
โอ้ยเจ้าก็สร้างเห็นเนาะเอาไปเอามาใหม่นี่ไหมโอ้ โทษโทษโทษโอ้ยบาปเลยใจเขาหน่อยบาปเลยตีหัวเทวดาไหม
โอ้ย บ่ว่า อันบ่บาปดอกเทวดาที่มีเรื่องกับเทวดาเนี่ย แม่สงสัยมนเทียมว่ะ
โอ้ย อันอันโอ้ยยายเขาหน่อยบาปเด้อ
โอ้ยเอาจังสิเดี๋ยวงมให้ไหม
เอา
เดี๋ยวงมให้ไหม ว่างใดมันอาจที่มนเทียมโอ้ยมึนตาก็บ่ขึ้นห้างเลย
ของแท้เด้อเทวดาเด้อเอาของแท้บ่
ข้อนี่เทวดาบ่ตั้งตัวเลยวะ ข้อกูคักเนาะเทวดาเทวดาตายพอดี
โอ้ยขน้อยขอตัวได้หลายครับ
ฮะ บ่ต้องขอโทษกูมีเลี้ยงรถมึงมีเลี้ยงกับกูรถข้าวหนึ่งเดี๋ยวเทวดางมข้าวหนึ่งเด้อ
ครับ
หิวข้าวเดียวเด้อ โอ้
ครับ
อันรู้สึกว่ามันเนียนเติบเยอะเลยล่ะปั๊บไปวะ
โอ้เทวดาเนี่ยอารมณ์ขันนะเจ้าเนาะ
โอ้ย ที่แรกอารมณ์ขันเดี๋ยวกูที่อารมณ์โมโหนะ
เอาเอาเอา
เอาเด้อเอาเด้อ
ครับครับครับเอาเอาทีนี้ เราสูงนี่
เป็นไง
เรามาแล้วพอจังไหนครับ
ปอได้มา นี่
โอ้
ได้มาสองหน่วยเลยบาทนี่ ได้มาสองหน่วยเลย
เอา
เฮ้
มันคือบ่แม่นไข่ผม
ฟังใดหน่วยหนึ่งมันบ่พอเนี่ยสองหน่วย
มันก็เขียนว่าไข่ทองคำ
โอ้ทองคำวังใดหน่วยหนึ่งมันอาจที่บ่พออันนี้ให้มาสองหน่วยทองคำตัวเก็บไว้ตัวเก็บไว้ เอาไว้ไปขาย เออ
บ่แม่นเลย
เฮ้ยเฮ้
มันบ่แม่นของผมไหม มันบ่แม่นของผม
ของผมเก็บไว้โลดเก็บไว้โลดเงียนไว้โลด
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อืมมาแล้วนะ
มันบ่แม่นเทวดาขี่ตัวได้นี่
เอ๊ะ
อู้นั่น
ไม่
โอ้ยเทวดาขี่ตัวเศร้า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 
ตาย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  อันวังใดมึงคอแล้วติด
พอแล้ว
ของแท้ปะ
ของแท้ไข่ของแท้คักๆนี่ละไข่ผมคักๆนี่
อันทางไหนมันทองคำบ่เดี๋ยวบ่เห็นเทวดาเดี๋ยวบ่เห็น
บัว
บ่แม่นติ
แม่นเจ้าแม่นไผนี่แม่นเทวดาอยู่เจ้านี่เทวดาดิ
เทวดาเทวดา อันเทวดาถามจากครับเนี่ย
ครับ
กูควรซอยมึงบ่เนี่ย
ซอยแน่ว่ากันได
ซอยติ
อันนี้อีกบ่มีอีกบ่อันหายสิหายอีกบ่หรือจังได
แต่เทวดาสิหายเด้อ
ครับ
แต่อยากให้ใจเย็นๆแป๊บนึงเด้อคุยกับคุยกับเทวดาก่อนเด้อ
ครับ
คุยกันก่อนคุยกันก่อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม
ครับ อุ้ยเนาะ
เออ
ก็ว่าให้เคาะคือว่ามีทองคำกระตื่นตื่น
กูไม่ได้บอกให้มึงขอเทวดาบอกให้ได้มึงขอกูให้มึงเมียนไว้ เออ
ตัวนี้ให้เมียนไว้เห็นบ่ครับ
เออ เดี๋ยวกูนิยมให้
อ่า
ทีนี้ของแท้แน่นอน รอเขาหนึ่งเด้อหิวอยู่ติ
หิวแล้ว
รอเขาหนึ่ง
หิวแล้ว เปล่าแน่
เออ
โอ้ยเนาะ เกาะหัวไปสามหน่วยแล้วสิบาทไปนอกไว้เนาะ
ว้า เฮ้ น้ำเข้าปาก เทวดาน้ำเข้าปาก เบิดแล้ว เบิดแม่น้ำแล้ว
โอ้ย
เหลือหน่วยสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
เหลือหน่วยสุดท้ายแล้วคือที่เป็นของตัวอยู่หรอกเนาะ
อันนี้แม่ โอ้ยอันเอาแม่นได้นี่เจะวางได้ก่อนว่าหั่นน่ะ
มึงฟังกูเว้าก่อนแน่ กูเว้าบ่ฟังกูเลยของมึง
แล้ ว โอ้โทษโทษโทษผมบ่ได้ฟัง
มึงบ่แม่นมึงบ่ได้ฟังมึงบ่ฟังกูแต่ที่แรกแล้ว แตกแล้วเนาะหัวกู อ่ามึง เออข้อให้หยัง
ขอซื่อๆนี่ล่ะ เทวดาพี่บ้ายังตัวจิกดิกจกหลอกเนาะใคร
ทั่วยังสัว
ใครต้องคำใครต้องคำต้องไหนก็ออกไปแต่ไกลดิบเจ้านี่ตัวข่อยเลย
มันโอ้สงสัยมันเสื่อมป่ะเบิดเอาสิซะ
แม่นดิ
เอาสิอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้เทวดาของแท้บ่ตัวแล้วบัดเนี่ย
อ้าวว่า
ใครบ้างเลยเบิดแล้วเบิด เบิดน้องแล้วงมบ่มีแล้วล่ะ
เจ้า
เออเอาสิเดี๋ยวเทวดาให้ไปกินเดี๋ยวมุดไปเฮ็ดใต้น้ำให้กิน
ห่วย ปานนั้นดิ
เออ
ห่วยมันมีเตาแก๊สตีในน้ำอ่ะ
เทวดามีครัว
ห่วยอย่าตัวเด้
เงี้ย ของ
ตัวอีกตัวอีกที่นี่นี่บ่มันใครได้บ่นี่
ไปยัง
ค้อนเนี่ยค้อนค้อนค้อน
พอแล้วซับนี้หัวกูกับบ่ไหวแล้วเนี่ย สี่หน่วยพอแล้วโอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
รอเขาหนึ่งเด้อของแท้บัดนี้ของแท้
โอเค
โอ้
มึงเด้อ
โอ้แดดย่ำนี่คือแดดดีแท้เนาะลงมาทอดไข่ให้หน่อยเด้
มึงอย่าหัว
อพญาเอ้ยแดดดีปานนี่สาธุ
ตัวบาดนี้กูจะเอาค้อนเผาถ่านเนี่ยฟาดหัวเทวดา
อืมมาทอดอ่ะทานหนึ่งเด้อ
ข่อยจบ ห่วย แม่นยังไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหยังมันเป็นแท้วะกูจะโดนอีกวะนะบัดนี้กูเนาะ
ฮะ ปาด
ธรรมดาเดี๋ยว เอากูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ได้โดนแทง
นี่เป็นไง น่ารับประทานบ่
โอ้สุดยอดสุดยอดศักดิ์สิทธิ์อีดี
เอา ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะว่าตัวคนบ่เปลี่ยนดิ
จังซี่ คันแท็กซี่นี่ก็ต้องซื้อท่องให้ได้ดีเลยนี่เนาะ
บ่เอาไข่ซะ
เอาใครเอาได้ได้เอา
เอาไข่เออไข่ไข่ อันเบิ่งสงสิบ่คืนเหรอทองคำเนาะเอาไข่ไปกินเทวดาก็หิวคือกัน
โอ้ยไป
กินน้ำนี่เด้อ
ได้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 
เอานี่ไปไปไปก่อนไปก่อน
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออเทวดาที่ไปกินน้ำ
เดี๋ยวซิมก่อนเดี๋ยว
ไปเฝ้ากินเฝ้ากิน กินเราห้าขวบไม่ว่า
อืม
อืม แม่ดึกมุ้งแล้ววะ อืม อืม อืมฝันหอดก็ยุติมาบอกหานี่แม่ ยิ้มมุยมุยเถอะวะเฮ้ยเฮ้ยเพี้ยน เพี้ยน
เออ
โอ้ฝันยิ้มมุยมุยแต่ว่าโอ้ได้นอนกับผู้ใดเนาะผู้สาวคนไหนวะมันเป็นยังก็คือมึงฝันยังวะ
โอ้ อิหยังวะ โอ้ ฝันว่าเทวดาเอาไข่ทองคำมาให้วะ
เออ
เออ
ได้เป็นไรบ้าง
โอ้ย เทวดาขี่ตัวกูข้างบัวกับหัว
เอาเทวดาคือขี่ตัว
กูลองเอาไข่ทองคำตีหัวเทวดามันคือแตกไหม
เอา
โอ้ยตีหัวเทวดาจนหัวโน่หมดละเพี้ยนเลย
อันคือที่บ่แม่นหัวกูหรอกเนาะกูคือส่งเจ็บๆหัววะ
เออยังว่าอยู่ ในฝันนั่นเป็นตะลุ่ยได้เพี้ยน
กูว่า เออ
โอ้อัน สิมานอนฝันถ่าโศกสตาแบบนี้บ่ได้ได้เพี้ยน อันฝันไปฝันมาสิกูคิดหยังออกแล้ววะเพื่อน
เออ
เขาต้องไปหาทำมาหากินเด้
ไปยังเป็นซื้อเลข
โอ้ยมึงจะมาฆ่าได้ซื้อเลขอยู่นี่มันบ่แม่นเด้นี่
เอาจากเดียวครับเห็นฝันดีเนาะฝันคิวครับมันคิวได้ซื้อเลขครับมันถือได้ครับ
กับ อืม เงินทองน่ะมันเป็นของมายาเพื่อนเด้
เออ เออ
ใครเคยก็เป็นของมายาพวกนี้ใครทองคำน่ะ
เออ
ทางที่ดีนี่เขาต้องไปหาทำมาหากินแล้ว
ธุรกิจมืดเดียว
เผาถ่านเดียน <laughs> โอ้หมอนี่บอกดีเว้ยไปโอ้ย
ไป ไป ไปเอาไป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 